สำหรับ ตัวตัวเจ้านะเจ้าได้มาทำเกษตรตรงนี้เนาะหลังจากลาออกจากราชการแล้วเนาะ ก็ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนาะซึ่งได้มา อ่าช่วยกันบุกเบิกตรงสวนแห่งนี้เนาะซึ่งเป็นศูนย์สาธิตเกษตรอินทรีย์เทศบาลตำบลเด่นใจนะเจ้าซึ่งเขาได้รับการสนับสนุนเนาะจาก เทศบาลตำบลเด่นใจเนาะสมัยนั้นก็เป็นนายกสอนชัยสุวรรณกาศเนาะที่เป็นเล็งเห็นความสำคัญตรงนี้เนาะก็ได้ให้เกษตรกรเข้ามาคนที่มีต้นทุนทางด้านการปลูกผักอยู่แล้วเนาะได้เข้ามาปลูกผักกันในนี้โดยที่เทศบาลเป็นผู้ให้การสนับสนุนเนาะในทุกๆเรื่องนะเจ้าบ่ว่าจะเป็น ระบบน้ำอะไรอย่างต่างๆเนาะแล้วก็ในเรื่องของเมล็ดพันธุ์แล้วก็องค์ความรู้ต่างๆนะเจ้าในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีการอบรมเนาะการอบรมคือกับเกษตรกรนะเจ้าตอนนั้นก็มีอยู่ยังบ่ถึงสิบนะเจ้าแต่เวลานี้เนาะเราพัฒนามาเรื่อยๆนะเจ้าศูนย์นี้ก็เป็นศูนย์การเรียนรู้เนาะด้านการเกษตรไปโตยนะเจ้าตอนนี้เขาก็จะเป็นเครือข่ายของสพกเนาะเขาห้องว่าศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตรเนาะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพทางการเกษตรเขาจะเป็นเครือข่ายกับ อของแม่จั่วนะเจ้าซึ่งเป็นศูนย์หลักถามว่า มาทำตรงนี้ได้ประโยชน์อะไรอย่างพ่องนะเจ้าเนาะก็สมาชิกส่วนใหญ่ของเขานะเจ้าณจุดนี้ส่วนมากที่มาทำนะเจ้าก็จะเป็นกลุ่มของผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปนะเจ้าอายุนักที่สุดก็คืออายุเจ็ดสิบห้าปีเนาะเจ็ดสิบห้าปีซึ่ง เปิ้นแข็งแรงมากๆนะถามว่าตรงนี้ได้เฮืออย่างก็เฮาห้องเอาง่ายๆเลยในเรื่องของผู้สูงอายุเนาะสิ่งที่เปิ้นจะได้อะก็คือในเรื่องของสุขภาพกายเนาะสุขภาพใจเปิ้นก็ดีเนาะเปิ้นมีสังคมตรงนี้ รายได้เพิ่มขึ้นมาแหมทุกคนก็แฮปปี้ดีนะเจ้าในส่วนนี้เนาะส่วนส่วนตัวเจ้าเนี่ยถามว่า หลังจากลาออกจากราชการแล้วมาทำตรงนี้นะเจ้าสิ่งที่ได้ก็คือหนึ่งได้เรื่องสุขภาพของตัวเองไปเนาะเขาได้ปลูกผัก ได้ปลูกผักกินนะเจ้าผักที่มันปลอดสารนะเจ้าเพราะว่าในส่วนนี้เขาเขาทำแบบปลอดสารเคมีเนาะเขาบ่มีการใช้ยาสองก็คือว่า มีรายได้เพิ่มขึ้นมาแหมเนาะ อ่าเขาได้จากบำนาญแล้วเนาะเขาเจ้าแบบ early เนาะเขาก็ปลูกตรงนี้เพื่ออ่า หนึ่งปลูกไว้กินก่อนเพื่อตัวเก่าเนาะสองก็คือแบ่งปันผู้อื่นอีน่ะสามก็คือมีรายได้เพิ่มขึ้นมาเนาะก็ทำตรงนี้แล้วก็มีความสุขนะเจ้าเนาะทั้งกายทั้งใจนะเจ้าแล้วก็เขาก็ได้ช่วยเหลือสังคมตัวนะเจ้าเนาะ ก็อยากจะขอบคุณในส่วนของตั้งเทศบาลนะเจ้าโดยเฉพาะท่านนายกแล้วก็ เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะเจ้าตลอดจนกองสวัสดิการเนาะที่เปิ้นให้การสนับสนุนมาเป็นอย่างดีในส่วนนี้นะเจ้าเนาะ ก็ถือว่า ตรงจุดนี้ก็เป็นจุดที่ เป็นศูนย์เรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงนะเจ้าตีแบบมีคนเข้ามาศึกษาดูงานกันเป็นประจำนะเจ้าเนาะสำหรับผลผลิตนะเจ้าที่เราปลูกในสวนนี้เนาะสำหรับตัวเจ้าก็จะมีร้านเนาะมีร้านเป็นของตัวเองนะเจ้าในการ นำผลผลิตในสวนนี้ไปขายนะเจ้านอกจากในส่วนของตัวเองแล้วก็จะมีในส่วนของสมาชิกเขาต้อยนะเจ้าเนาะตีตีปลูกผักแล้วบ่มีตลาดเนี่ยเขาก็จะหับซื้อของเปื่อนๆไปขายนะเจ้า แล้วก็แหมจุดหนึ่งก็คืออ่า มีเครือข่ายที่ส่งให้เฮาต้อยเนาะซึ่งจุดที่เฮาขายผักก็จะมีหนึ่งร้านของตัวเองเนาะซึ่งจะอยู่หน้าบ้านกำนันจอยเนาะสองก็คือเวลามีงานอีเวนต์ต่างๆนะเจ้าเนาะบ่ว่าจะเป็นงานตีเกี่ยวกับส่วนราชการต่างๆนะเจ้าเจิญมาเอี่ยหรือว่างาน field day อย่างต่างๆนะเจ้าเขาก็จะไปร่วมแล้วก็เอาผลผลิตนะเจ้าจากศูนย์นี่เนาะไปในนามของศูนย์สาธิตเกษตรอินทรีย์เทศบาลตำบลเด่นใจแล้วก็เออลืมบอกไปว่าตรงเนี้ย เอ่อเขาจดเป็นวิสาหกิจชุมชนผักปลอดภัยตัวเนาะตำบลเด่นใจนะเจ้าตรงนี้ตัวเนาะเขาก็จะไปออกบูธออกงานตัวนะเจ้าแล้วก็มีขายที่กาดดอกคูณตัวนะเจ้าซึ่งกาดดอกคูณนี่เป็นกาดชุมชนของคนเด่นใจนะเจ้าซึ่ง ในส่วนของคนอื่นนะเจ้าสมาชิกคนอื่นก็ขายขายในชุมชนตัวแล้วก็มีลูกค้าเข้ามาซื้อใน ในส่วนเฮาตัวนะเจ้าตรงนี้เนาะ